สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแท็กเตอร์นะคะพูนเสมอแท็กเตอร์จะมีอยู่สองสาขาด้วยกันสาขาแรกคือจังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ ส่วนสาขาที่สองจะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ ส่วนเบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์หกสามสี่ห้าสามเก้าสองสองสี่ ไลน์ ไอ ดี เบอร์เดียวกันเลยค่ะ ศูนย์หกสามสี่ห้าสามเก้าสองสองสี่ วันนี้นะคะ ร้านเราจะมีรถจัดส่ง L สามหกศูนย์แปด ดี ที นะคะ กุ้งก็เลยจะพาลูกค้านะคะ มารีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะ ว่ามีสภาพเป็นยังไงบ้าง เพื่อที่ใครกำลังมองหารถไถมือสองปรับสภาพพร้อมใช้นะคะ แล้วอยู่ไกลจากร้านไม่สะดวกเดินทางมา อยากจะซื้อออนไลน์ จะได้เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าและร้านพูนเสมอจะได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับช่องทางออนไลน์นะคะ วันนี้ไปดูกันเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ซื้อออนไลน์เหมือนกันนะคะ ยังจัดเก็บไม่เรียบร้อยนะคะ จะส่งพรุ่งนี้แต่กุ้งเอามารีวิวก่อน คือเสร็จแล้วเหลือแค่เช็ดอย่างเดียวนะคะ เรายังไม่ได้เช็ดเลย รถคันนี้นะคะ จะจัดส่งพิษณุโลกวันนี้เอ่อวันพรุ่งนี้นะคะ ขอขอบคุณลูกค้าจากพิษณุโลกมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกับทางร้านพูนเสมอแท็กเตอร์นะคะ รถคันนี้นะคะมีการเปลี่ยนเอ่อเขาเรียกอะไรทำสีใบดันคันล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ สีตัวรถนะคะ เดิมๆนะคะ ลูกหมากนะคะ ดูเลยนะคะ ห้องเครื่องตัวน็อตเราทำสีสวยเลยนะคะ ยางหน้ายางเดิมนะคะยางหน้ายางเดิมสภาพได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยล้อกระทะสีเดิมๆเลยนะคะ สวยๆนะคะ หลังคา หลังคาเราหลังคาตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะ เป็นหลังคาไฟเบอร์จากทางร้านพูนเสมอเองนะคะ หลังคาไฟเบอร์เหนียวทนทานใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ไม่แตกง่ายนะคะ ไม่เหมือนอหลังคาพลาสติกนะคะ จะแตกกรอบง่าย เพราะรถไถส่วนใหญ่จะจอดตากแดดใช่ไหมคะ แต่ไฟเบอร์คุณสมบัติของเขาจะเป็นวัสดุที่มีความเหนียวนะคะ ค่ะ เรามาดูตัวห้องผู้โดยสารกันนะคะสำหรับเบาะจะเป็นเบาะเดิมๆเลยนะคะ ดูห้องเครื่องนะคะ รถคันนี้ให้ดูกันอีกทีนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะคะ ไหน อ่า เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ชั่วโมงนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ มาดูที่ยางหลังนะคะ ยางหลังก็ยังสวยอยู่เลย ยางหลังจะเดิมๆ ยังยังใช้งานได้ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไล่ดูไปนะคะ ซุ้ม ล้อนะคะ ทำสีแล้วนะคะ เอ่อ ตัว เขาเรียกว่าอะไร ไฟท้ายไฟเลี้ยวเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ ค่อยๆไล่ดูไปเลยนะคะ รถคันนี้พร้อมจัดส่งมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองทุกกรองเลยนะคะ เปลี่ยนให้ฟรีนะคะ เอ่อ ช่วงตัวโซ่นะคะ เรามีการเปลี่ยนให้ใหม่ไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นท้ายรถนะคะ ช่วงท้ายนะคะ ตัว ยางด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้ดูสภาพโดยรวมนะคะ อืม เปลี่ยนอะไรไปแล้วบ้างรถคันนี้ก็คือมีรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ค่ะ ขอขอบคุณลูกค้าจากพิษณุโลกมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจในการจองออนไลน์นะคะ กุ้งก็เลยพามาชมกันอีกครั้งนึงนะคะ เป็นคลิปวิดีโอไปเลยนะคะ ถ้าลูกค้ากลัวไม่ตรงปกคลิปวิดีโอเป็นแบบนี้เลยนะคะ รถเราสวยๆนะคะ รถปีสามเอ่อรถรุ่นสามหกนะคะ ตัวนี้น่าจะประมาณปีห้าห้านะคะ รถคันนี้นะคะ เดี๋ยวกุ้งพาไปสตาร์ทรถนะคะ ไปดูก่อนว่ารถคันนี้สตาร์ทง่ายหรือเปล่านะคะ น่า รถคันนี้สตาร์ทง่ายนะคะ อ่า เสียงแตรใช้ได้ปกติ ไฟใช้ได้ปกตินะคะ ไฟเลี้ยวติดแล้ว ค่ะ มาตรฐานก่อนการจัดส่งของร้านนะคะ จะมีการเปลี่ยนกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกกรองอากาศกรองโซล่าแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระดับน้ำมันไฮดรอลิกนะคะ แล้วก็เช็คระบบไฟก่อนส่งทุกครั้งเลยนะคะ วันนี้นะคะกุ้งจะพยายามพาลูกค้ามารีวิวรถก่อนการจัดส่ง ถ้าเราถ้าถ้ากุ้งแบบพอจะว่างแล้วมีรถจัดส่งกุ้งก็จะพยายามมารีวิวเพื่อให้ลูกค้านะคะ ได้มีความมั่นใจว่าเออรถเราตรงปกหรือเปล่านะคะ วันนี้เลยนะคะรถคันนี้จะส่งไปที่จังหวัดพิษณุโลก ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจนะคะและสำหรับท้ายคลิปนะคะ กุ้งเช่นเดิมนะคะ กุ้งขอกำลังใจในการติดตามรับชมคลิปกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ